วายุไปทำอะไรมาวันเนี้ย ดูหน้าเศร้า ไปทำอะไรมา
ใส่เฝือก
ใส่เฝือก ว้า ชิวๆไหม
No la policía.
ไหนวะ ไหนกันดู
No la policía.
ดู พี่แกเป็นไรไปแล้วโย
No la policía.
ไหนเป็นไรไหนชูดิ ไหนชูดิ โอ้โห มันชิวเกินไปแล้ว
จับอยู่กัน จับได้
เป็นไง เจ็บไหม ไปทำอะไรมา
No yes yes
ไปทำอะไรมาเล่าให้เพื่อนฟังดิ
ไม่บอก
เอาไม่บอกด้วย
ให้แม่เล่าเอง
อ้าวโยเล่าดิ
No
อ้าว สรุปไม่รู้เรื่องนะครับ
ยุ โย
สรุปว่ายุดื้อใช่ไหม
โย
ยุซน
โยใส่ตู้เย็นไปแล้วเหรอ
ยุแสบ
ยูหมา
สรุปยุซนนะคะ ไปวิ่ง ล้ม กระดูกข้อมือหัก
เอาแล้วยุโยนั่นยุโยนั่นโย
ว่าแล้ว มันชิวมากเลยไง
ไม่ชิวเลย
ไม่ชิวเลย <laughs> เป็นไงอะ
No
เอาไปจับมันทำไมล่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดอะดิ
La
นอนกันแม่
ก็นอนเถอะ มา เดี๋ยวมันหลุด อย่าไปดึง ดูนู่นตัวข้างหลังอะ นั่น แกล้งพี่เขาอีก
อะไรอะ
ดูที่นะ
No
ไปไปนอนฟังนิทานกันดีกว่าทุกคน ให้เด็กแสบนอนกันดีกว่านะแค่ฝากติดตามช่องด้วยนะ ช่องอะไรตัวน้อง
ช่องไม่รู้
วายุวาโยแฟดน้อยแฟมิลี่ ฝากกดติดตามช่องวายุวาโยแฟดน้อยแฟมิลี่แชร์ช่องใน TikTok แม่นิว วายุ555แล้วก็วายุ Channel วายุ55และวายุ001
โอเคครับ บ๊ายบาย
แล้วก็วาโย2
โอเคครับ บ๊ายบายครับ อือหือ